เออโอเคครับ ใครเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันกันต่อ ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่หกสิบสี่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการไปหาไดมอนด์เพิ่ม แต่เชื่อว่ายังไงมันก็ยังไม่หมดหรอกไอ้ตรงนั้นน่ะที่เราไปเจอมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาเพิ่ม ก่อนอื่นเราก็ต้อง เตรียมอุปกรณ์นิดหน่อยก่อนก่อนออกเดินทาง เตรียมท็อตนะ แล้วก็เก็บของที่จำเป็นเช่นนี้นะเดี๋ยวเราไปกันเลย ไปกันเลย let's go อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืม โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว เราก็มาขุดทางเดิมที่เราเจอมาตอนแรกนะครับ นี่เราเชื่อว่ายังมันยังไงมันก็ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวงั้นเราก็จะไปหาต่อ นี่เดี๋ยวเราไปหาแถบนี้แถบนี้ที่เรา ยังไม่ได้ไปหาที่เราลงไปแล้วเราไม่เจออะไร นี่ ไหนว่าทางลง นี่อ๋อนี่ลืมลืมลืม นี่ครับเดี๋ยวเราไปหากันต่อเลยเกือบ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  ค่อยๆไปค่อยๆไป เราต้องผ่าน้ำไปนะเดี๋ยวเราลองไปดูแถบนี้ มี redstone อยู่ด้วย ไว้ไม่เป็นไรเลย มาดีมามา อ้าว เฮีย มี delay ด้วยเป็นไง creeper มีเลดี delay เออ มันเยอะจริงๆนะฮะ ไหนวะ skeleton อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน เราก็แค่ผลักมันลงลาวาแค่นี้ เรียบร้อย แล้วเราก็ไป แต่เราจะล่วงเองอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ นี่เหล็กเราก็เอาไปหน่อยก็ได้วะ ไหนก็เจอแล้ว เราที่แล้วเราไม่ได้ขุดไปนะครับ ไปเราไปดูแถบนู้นกัน เฮ้ยมีเหล็กอีกแล้ว เรียบร้อยโอ้ไอ้เหี้ย มึงอย่ามายุ่งกับกูมึงอย่ามายุ่งกับกู กูตาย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  ไอ้เหี้ยซอมบี้เช็ดแม่มึงอะ มึงอะขวดลงอ่าวที่ฝ่ายขวานกูพัง ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบตาย น้ำแม่งอยู่นู่นซะด้วยดิ ไอ้เหี้ย มาแม่ซุ่มไม่เสียงเลยมึง เกือบแล้วทุกคนเราเกือบแล้ว เราตายนี่คือชิบหายเลยนะ เออไอ้เหี้ยมึง เกือบตายเพราะพวกมึงนี่แหละโอ้โหเยอะจังอุ๊ยทุกคนเราเจออีกแล้ว แต่แม่งตอนเนี้ยโอ้โหดูดิทุกคน โคตรเยอะอุ้ยอุ้ยเกือบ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 ลงลาวา โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โห เจ็ดแม่ นะมาดิมึงมาดิ นี่ slow motion slow motion มาดิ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 พวกมึงอะ แล้วกูจะสู้ยังไง คุย ทีนี้เราต้องเคลียร์ให้มันยิงกันเองไปก่อนนะครับ โอ้ยมึงก็เยอะจังเว้ยกูจะตายอยู่แล้วเนี่ย โอเคเรียบร้อยจัดการเรียบร้อย กี่เม็ดว่ามีกี่เม็ดมีกี่เม็ด สวย สวยงามสวยงามตามท้องเรื่อง มันมาอีกแล้วทุกคน มึงก็มาเยอะเกิน เดี๋ยวไล่ดูดอุ๊ยนี่ไงทุกคนเราพลาดได้ไง เฮ้ยตรงนี้เราพลาดได้ไงอ่ะ เหมืองแม่งใหญ่ด้วยทุกคนเพชรก็น่าจะเยอะแหละ ได้มาอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ใครเข้าดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆทุกคนเราเจอ นี่ไงเจอเจอจนต้นตอมาแล้ว กรงสปาวซอมบี้ครับขุดเลย ไม่ต้องการนะฮะ พักไว้หน่อยเดี๋ยวแม่งมันเกิด เดี๋ยวมันเกิดนี่แล้วก็ว่าอยู่ทำไมแม่งมาจากไหนเยอะแยะจังวะ แท้ก็มีสปาวนี่เอง เดี๋ยวเราก็ไปหากันต่อ หาเหล็กไม่ได้หามึงครับพีเปอร์ อุ้ยหมดทอดหมดทอดหมดทอดหมดถอยทับ สวยสเกลนิตัน ทอดหมดทอดหมดกลับอันนี้ก่อนกลับมาตรงนี้ก่อน นี่นะครับทอดกันก่อน ครับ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  โอเคเรียบร้อย แล้วก็ค้าไปจำนวนหนึ่งนะครับ สำหรับวันที่หก สำหรับวันที่หกสิบห้านะทุกคน เราก็เกือบตายมาหลายรอบแล้ว กินข้าวก่อน ถ้ามีเสียงลมเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้ ไว้ในอนาคตเราก็จะทำให้มันดียิ่งขึ้น ตอนนี้เราอยากเล่นเกมฟาร์มนะใครพอจะช่วยได้มั่ง ฟาร์มยี่สิบนะทุกคนฟาร์มยี่สิบในฉบับมือถือ ใครอยากดูก็ บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ก่อน ใครอยากดูก็บอกได้เดี๋ยวผมเก็บตังค์ซื้อกันนะครับ หรือถ้าใครใจบุญก็ช่วยผมก็สามารถช่วยได้นะครับ โอ้โหเขี่ยลอยมาไกลเลย มึงเอาไงกับกูกูชักจะรำคาญซะแล้ว ไอ้เหี้ยซอมบี้เด็กโหด ชิบหายกูจะไปยังไง โอ้โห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  เออ ไปแล้วโอ้โหเหี้ยอันตรายจริงๆดูทุกคน เกือบตายแล้วเนี่ย เฮ้ยใจเย็นกูจะตายกูจะตายกูไม่อยู่ก็ได้ ไปแล้วกูไปแล้ว นี่ขนาดชุดเกราะ diamond นะเนี่ยทุกคนยังเกือบไม่รอด แล้วถ้าไม่ใช่ diamond นี่จะขนาดไหนเลยวะเนี่ย ไปเรากลับกันดีกว่าเราไม่ปลอดภัยวะ แล้วทางกลับเราอยู่ตรงไหนวะ อ้าวเชียแล้วลืม เหมือนเจออะไรแวบๆนี่ไงเจอเยอะ อุดเลยลาวาเนี่ย นี่ไงทุกคนเราเจออีกแล้ว ของดีของดีด้วยนี่ไดมอนด์ หมดแล้ว ทางคือเราอยู่ทางไหนทางนี้สิ มาผิดทางซะแล้ว นี่ต้องต่อตัวขึ้น นี่เรียบร้อยขึ้นมาได้แล้ว ชิบหายขึ้นโคตรยาก เดี๋ยวเรามาดูแถบนี้มั่งมีอะไรหรือเปล่า ไม่น่ามีอะไรน่าจะมีแต่ลาวานะครับ โอเคไม่มีอะไรเลย ไปเรากลับขึ้นข้างบนกันดีกว่าอาหารเรา ไม่หมดหรอกแต่จะหมดแล้ว หมดละ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยตอนเนี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรดีเลยตอนเนี้ยชีวิตกูเนี่ย มีแต่ความอันตราย กลับบ้านกันก่อนไป ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งโคตรอันตราย ทางกลับกูอยู่ไหนวะเฮ้ยตรงนี้มีถ่านด้วยเดี๋ยวเราขุดถ่านไปหน่อย โอเคเรียบร้อย เนี่ยเจอแล้วไปกลับบ้านกันดีกว่าทุกคน กลับบ้านกันดีกว่า เอาไอ้เหี้ย ไปกลับบ้าน ตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้วนะทุกคน เก็บไอ้นี่ไปก่อนมันฝรั่งแล้วก็ตามด้วยกระดูกเก็บไป เดมอนตอนนี้แล้วก็มีจำนวน ยี่สิบห้าเม็ดนะทุกคนเอ้ยยี่สิบหกดิ ยี่สิบหกเม็ดแล้ว ไดมอนด์เราโอ้โห กว่าจะทำได้ กว่าจะหาได้ เดี๋ยวเราว่าเราต้อง หัวแค่นี้ก็ยังดูเยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูในนรกบ้างดีกว่า เวลาไปนรกอีกรอบหนึ่ง มีตัวอยู่ไหม นั่นไงเต็มเลย มันกวดอะไรของมันวะน่ะ แถวนี้ไม่มีอะไรเลยทุกคนมีหลอดไฟด้วย แต่ตัวพี่หาน่าจะเจอคอและฟาร์มเลเวลได้ เดี๋ยวเราไปเอาบล็อกต่อมาก่อนดีกว่า เราจะใช้บล็อกต่อไปนะ นี่บล็อกหินเราเยอะ หินเราเยอะแล้วก็เอาหินไว้เลย หินเรามีเยอะเราก็ใช้หินหินไปเลย ไปครับไป หินเรามีเยอะแล้วก็ใช้หินไปเลย อุ๊ยเกือบตก เฮ้อ แม่งเอ้ย มันเห็นเราแล้วไง มันตามมาด้วยดูดิทุกคน เนี่ยมันบอกอุ้ยเฮีย เฮีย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  ไอ้เฮีย เรียบร้อย ทุกคน ชุดเกาะกูมาชุดเกาะกูไปใส่กันแล้ว แป๊บ หลังจากเราตายแล้วหนึ่งร้อยวันเราก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บาย เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้านะเดี๋ยวเราจะมาเล่นหนึ่งร้อยวันกันต่อกันใหม่ครับ สำหรับหนึ่งร้อยวันในวันนี้ก็ จบแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์แมปกันครับว่าเราสร้างอะไรไปมั่ง นะ นี่นะทุกคนที่เราสร้างไปก็จะมีนี่ มีบ้านก็มีโต๊ะ enchant นะ ที่เราก็ทำได้ แต่ตอนนี้เราก็คงจบไปแล้วว่าเราตายนะครับ แล้วก็จะมีฟาร์มวัวแล้วก็มีต้นไม้เชอรี่นะครับต้นไม้สีชมพู ก็มีฟาร์มแกะ มีฟาร์มแกะด้วย แล้วก็มีเป็นฟาร์มข้าวเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ต้องจบซีรีส์หนึ่งร้อยวันเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นฟาร์มไก่ที่ ไก่ได้ทำการแหกคุกหนีไปหมดแล้วทุกคนแล้วก็จะมีฟาร์มอ้อยนะครับ ก็จะมีฟาร์มอ้อยนี่ เดี๋ยวเราไปดูเหมืองกันครับว่าเราขุดได้แค่ไหน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในนรก นี่ก็จะเป็นส่วนของเหมืองเราครับที่เราขุด เดี๋ยวเรากินน้ำยามองเห็นกันครับ อันนี้ทุกคนก็จะเป็น ที่เราขุดมานะ นี่คือจุดเริ่มต้นที่เราขุดมาแรกๆแล้วเราก็ ขุดลงไปเป็นแบบนี้เอ้ยตรงนี้มันมีเหมืองอะไรด้วยเนี่ย นี่ผมเป็นเหมืองใต้น้ำนะทุกคนเป็นเหมืองใต้น้ำ แล้วก็ขุดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็นี่ที่เราขุดฟาร์มหินเล็กน้อย นี่ก็จะมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นส่วนของนี้แล้วก็มีตรงนี้เราขุด ที่เราไปหาก็จะมีเหมืองตรงนี้แล้วก็จะที่เราขุดมันเจอน้ำมันก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีตรงนี้ นี่ตรงนี้เราขุดลงมาค่อนข้างลึก ก็จะเป็นเหมืองแบบนี้เลยนัวดูดิทุกคน โคตรลึกมีลงมีเหล็กเต็มเลย เดี๋ยวจะไปดูตรงนี้นะ นี่นี่ทุกคน ทีเด็ดเลยตรงนี้ที่เราเจอ นี่ดูรอยปักทอดเรา นี่ก็จะเป็นเหมืองที่เราเจอดูดิว่ามีเพชรตรงไหนมั่ง ตรงนี้มีเหล็กด้วยทุกคน เนี่ยแล้วก็เกือบตายเพราะตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็รอดมาได้ นี่มีเลสโตนเต็มเลย เนี่ยตรงนี้ก็มีเพชร ตรงนี้ก็มีเพชร อยู่ ก็มีตรงไหน ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กนะฮะ นี่ตรงนี้ก็เหล็ก อุ้ยเหล็กเยอะเลยว่ะเอ้ยก็มีตรงนี้อีก ไดมอนด์นะนี่ โอ้โห เสียดาย ดูดิโคตรใหญ่เลยทุกคน มีดอกไม้แล้วด้วยเนี่ย แล้วก็มีเหล็กตรงนี้ ดูดิดอกไม้ตรงนี้ โอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปดู ในนรกกันดีกว่าที่เราตาย ไปเดี๋ยวเราไปดูในนรกกัน นี่ตอนนี้ก็มาแล้วนะทุกคน นี่ที่เราต่อไปแล้วเราก็โดนยิงแล้วเราก็ ต่อบล็อกไม่ทันแล้วเราก็มาตายตรงนี้นะครับ นี่ของเรายังอยู่เลย ดูดิ diamond diamond มันเอาไปใส่หมดแล้ว ก็มีที่ขุด diamond ด้วยเสียดายทุกคน นี่นะครับเดี๋ยวตอนนี้ดูดิทุกคนหมวก เสื้อโอ้โหใส่คนละตัวกันด้วย ดูดิทุกคน ดูดิดูดูโอ้โหสบายจริงๆพวกมึง ไปครับคลิปนี้ สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคนสำหรับ Minecraft หนึ่งร้อย วันวันนี้ก็จบเอาไว้แค่นี้กันก่อนครับ เจอกันใหม่ Minecraft หนึ่งร้อย วันซีรีส์หน้าจะทำเป็นอะไรก็ อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน หนึ่งร้อย วันรอบหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม